ฮัลโหลสวัสดีค่ะ อาปิงวิ่งสวัสดีค่ะทุจ้า <laughs> คุชเจอ วันนี้อยู่ไหนเนาะวันนี้ สวัสดีค่ะป้าป่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพากันมาดูเขาออกกำลังกายจ้ะเนี่ย <laughs> ก็เลยถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูก่อนค่ะ อืมพากันกินแต่ข้าวเยอะค่ะก็ ไอ้นี่ค่ะน้องมาออกกำลังกายก่อนฮัลโหลเป็นยังไงคะนู่นเขาวิ่งออกกำลังกายเต็มเลยค่ะอันนี้เป็นสโมสรค่ะสโมสรแถวบ้านนี่แหละค่ะโน่นจากออฟฟิศอยู่ตรงโน้นเนาะเราก็พากันจอดจักรยานเอาไว้ตรงนี้แหละค่ะพาน้องบิเดียมาออกกำลังกายก่อนค่ะนี่ก็เป็นสนามวิ่งเขาค่ะเนาะเดี๋ยวพาคุณลุงคุณป้าเดินชมไอ้นี่ก่อนค่ะบรรยากาศก่อนค่ะวันนี้ฝนตกปรอยๆค่ะที่เนเธอร์แลนด์อากาศสามองศาค่ะถ้าอากาศไม่ติดลบฝนก็ตกค่ะ <laughs> โน่นก็เป็นบ้านค่ะโน่นฝั่งโน้นค่ะ อันนู้นเป็นออฟฟิศเขาค่ะเป็นสมาคมเนี่ยค่ะ วิ่งไปเลยค่ะ อันนี้บ้านแถวนี้ก็สวยค่ะนี่แถวนี้ เราก็ปั่นจักรยานมาไม่ไกลจากบ้านเราค่ะใกล้ๆนี้นะคะห้านาทีค่ะไอ้แถวนี้ก็ที่ทำงานกิ๊บก็อยู่แถวนี้แหละค่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินไปดูที่ทำงานด้วยค่ะมันอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยค่ะพากันเดินมาฝั่งนี้แล้วจ้ะกิ๊บอยากมาถ่ายบ้านให้ทุกคนดูค่ะบ้านแถวนี้ก็สวยดีค่ะนี่ เราก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศมาพาทุกคนมาดูฝั่งนี้ค่ะ อันโน้นเป็นบังกะโลค่ะบ้านแถวโน้นต่ำๆโน้นจะเป็นบังกะโล แถวนี้กิ๊บก็ปั่นจักรยานมาทุกวันค่ะมาไปทำงานค่ะเนี่ยบ้านมีแต่หลังสวยๆเลยค่ะ น่ารักค่ะบ้านเดี่ยวค่ะเนี่ย เออก็แพงเหมือนกันจ้ะ หลังหนึ่งก็สิบกว่าล้านค่ะเนี่ยตอนนี้ไม่รู้สิบกว่าเท่าไหร่ค่ะ <laughs> แพงขึ้นค่ะบ้านแพงขึ้นทุกปีค่ะเนาะ เราต้องถามโรเบิร์ตค่ะโรเบิร์ต สกัดรอก่อน Hoeveel huizen hier? Hoeveel? ถามโรเบิร์ตก่อนจะว่าบ้านหลังละราคาเท่าไหร่โรเบิร์ตรู้หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> โนนบ้านพร้อมที่จอดรถ Hoeveel นี่ huizen per stuk <laughs> per huis
Ja, ik denk wel vierhonderdduizend, vierhonderdvijftig.
vierhonderdvijftig
Ja, het is vrijstaand, hè, bungalow.
โอ้สิบหก
vierhonderd, vierhonderdvijftig.
vierhonderdvijftig
Ja, ik denk het wel.
โอ้ สี่ร้อย
Maar nou, wil je kopen?
สี่แสนห้าหมื่นยูโรเท่าไหร่คะ
Wil je kopen?
สี่สี่สิบหกสิบหกล้านสิบเจ็ดล้านค่ะหลังหนึ่งโอ้แพงค่ะเนาะ อืม บิเดียไปซื้อลอตเตอรี่ค่ะ นี่นะคะก็มีบ้านเนี่ยค่ะสวยดีค่ะปั่นจักรยานทุกวันค่ะได้แต่มองค่ะเนี่ย <laughs> ไม่มีไม่มีเงินซื้อเขาหรอกค่ะ
Wonen?
<laughs> ว่าไงอะ
Dicht, lekker dicht bij Borgesius.
<laughs> โรเบิร์ตบอกว่าอยู่ใกล้ที่ทำงานกิฟค่ะ
Kan lopen.
ถ้าถ้ามาซื้อ
IJs en water.
ถ้ามาซื้อนี่ก็คือเดินไปทำงานได้เลยค่ะเนี่ย โอ้โน่นค่ะน้ำ
IJs en water.
สามองศาก็หนาวเป็นน้ำแข็งหมดแล้วค่ะ
Koud, ja, koud.
น้ำแข็ง
เป็นน้ำแข็งเลยใช่ไหมคะ
น้ำแข็งได้ op het water.
เออ เออน้ำแข็ง op de water น้ำแข็งอยู่บนน้ำจ้ะน้อง บิเดียบอกไป
Kom maar, gaan wandelen.
เดินไปค่ะเดี๋ยวพาคุณลุงคุณป้าชมก่อนค่ะเนี่ย
Lijntje Wandelen.
เดี๋ยวกิ๊บก็จะพาทุกคนเดินไปค่ะ
Wandelen.
ใกล้ๆนี่แหละค่ะแถวบ้านเรานี่แหละค่ะ บิเดียระวังรถป้า ป้าเอาตัวกลม
Kom maar, handje geven. Kom maar.
เออระวังรถค่ะระวังรถค่ะ ให้รถไปก่อนลูก วันนี้หยุดค่ะวันเสาร์โรเบิร์ตก็หยุดค่ะก็เลยพากันเดินมาออกกำลังกายค่ะ แถวนี้แหละค่ะ พวกกิ๊บก็มาประจำค่ะส่วนมากก็ช่วง summer ค่ะช่วงหน้าร้อนก็จะพากันเดินเล่นค่ะแต่หน้าหนาวนี่มันก็อย่างว่าแหละค่ะถ้าฝนไม่ตกก็ลมค่ะแต่วันนี้รู้สึกว่ามันอากาศมันดีหน่อยค่ะ สามองศาค่ะวันก่อนนี่ติดลบห้าองศาเลยค่ะ ก็เลยพาน้องมีเดียมาเดินออกกำลังกายค่ะแล้วก็นี่แหละค่ะ มีโอกาสได้ มาทางนี้ก็เลยถ่ายคลิปให้ทุกคนดูเลยค่ะเนี่ย ถ่ายคลิปเดินไปด้วยค่ะเนาะ บิเดีย ฮัลโหลบิเดียก็เอาแต่ปิ้งวิ่งมาค่ะ เอ๊ะปิ้งวิ่งมาตรงโน้นก็เป็นบ้านบังกะโลค่ะอันนั้นก็สวยดีค่ะเนี่ยตรงโน้นค่ะ อ่าเขาก็มีพื้นที่ด้วยค่ะติดคลองค่ะเนาะ แถวนี้ก็จะแพงค่ะถ้าเป็นบ้านที่ เป็นบ้านเดี่ยวเป็นบ้านติดคลอง เราพากันเดินมาถึงไอ้นี่แล้วค่ะฝั่งนี้ค่ะอันนี้ก็เป็นแม่น้ำค่ะตรงนี้เขาเรียกว่าไนลอนค่ะแถวนี้ค่ะ นี่ค่ะแม่น้ำ คลองค่ะ นู่น เดียกับโรเบิร์ตก็ไปแล้วค่ะต้นไม้เขาตัดทิ้งค่ะเพราะว่าลมมันแรงค่ะใบไม้เขาก็ตัดทิ้งค่ะ นู่นก็เป็น ไอ้นี่ค่ะรางรถไฟค่ะสูงๆนั่นค่ะที่เราเห็นนู่นค่ะ เดี๋ยวกิ๊บจะเดินไปฝั่งโน้นก่อนจ้ะ นู่นค่ะเราพากันเดินมาจากฝั่งโน้นค่ะเมื่อกี้ นี่เป็นบ้านค่ะนี่เขาก็จะติดคลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแถวนี้เขาแพงค่ะมีพื้นที่ค่ะมีสวนกว้างด้วยค่ะเนาะเขาก็จะ ราคาก็จะแพงกว่าทาวน์เฮาส์ที่พวกกิฟอยู่ค่ะ อ่าอันนี้ก็ สิบเจ็ดล้านเลยค่ะ อ่านี่มีสวนค่ะตอนช่วง summer เขาก็จะมาทำสวนกันค่ะ ก็จะมาปลูกผักปลูกอะไรค่ะเนี่ย มาปลูกผักมีคลองให้อย่างดีเลยค่ะ ปลูกผักปลูกดอกไม้ค่ะช่วงเอหน้าร้อนค่ะ อันนี้ต้นไม้ตัดใบออกหมดแล้วค่ะ เอ้ย วิเดียรอหน่อย โน่นค่ะมีพื้นที่กว้างดีค่ะแถวนี้ค่ะเนาะ อะไรคะโอ้รถไฟมาแล้วค่ะน้องบิเดียบอก โอ้นอนจากรถไฟมาแล้วค่ะ อ่ะรอดูรถไฟก่อนบิเดีย ไปแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ กิฟก็ปั่นจักรยานมาทุกวันจ้ะตอนเช้าค่ะ ตีสี่ตีสี่สี่สิบห้านี่ก็ออกมาแล้วค่ะ เพราะว่าเริ่มทำงานก็ไอ้ตีห้าสิบห้านาทีค่ะ ก็เผื่อเวลาค่ะเนาะ ปั่นเล่นๆมาค่ะตอนเช้าค่ะ ปั่นมาไม่มีใครหรอกค่ะ เงียบมากค่ะ <laughs> เออไม่มีใครเลย เห็นก็บางครั้งก็มีเพื่อนด้วยค่ะ เพื่อนที่ทำงานด้วยกันเขาก็ปั่นมากันค่ะ ก็เป็นปกติของที่นี่ค่ะ เขาก็ใช้จักรยานในการไปทำงานกันเยอะค่ะ นี่ค่ะ บริษัทที่กิฟทำงานค่ะโน่นค่ะ เห็นไหมคะ อันเหลืองๆโน่นจะสูงๆ นี่แหละค่ะ ตรงโน้นเลยค่ะ เขากำลังก่อสร้างอยู่ค่ะ ก็นี่แหละค่ะ ก็กิฟก็มาทำงานที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเดินไปอีกวิเดีย เห็นไหมโบเคเชียส บริษัทที่มาม่าทำงาน เออ <laughs> เป็นโรงงานไอ้นี่ค่ะ เป็นโรงงานเบเกอรี่ค่ะ เขาก็ทำพวกขนมปัง พวก wrap พวกแซนด์วิชค่ะ ขนมปังเยอะแยะค่ะ ทั้งทอดเอง ปิ้งเอง ย่างเอง แล้วก็มาส่งในไลน์ให้ให้ใส่พวกอันนี้ค่ะ พวกหมู พวกไก่ พวกนี้แล้วก็ส่งขายตามซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ อันนี้เป็นรถไอ้นี่ค่ะ ส่งขนมปังค่ะเนี่ยโบเคเชียกูดฮาร์ดค่ะ อันนี้เป็นรถไปส่งขนมปังตอนเช้าเลยค่ะ ออกตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ตีสี่นี้ก็ออกไปแล้วค่ะ ตีสามตีสี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็เดินพากันเดินมาจากฝั่งนู้นแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นแม่น้ำยาวอ้อมเมืองเลยค่ะ แม่น้ำนี้ นี่ แถวนี้ก็มีเรือด้วยค่ะ เป็นเรือขนส่งสินค้าปกติจอดเต็มเลยค่ะ ตรงเนี้ย มีแต่ลำใหญ่ๆค่ะ นี่เลยค่ะ นี่เขากำลังก่อสร้างอยู่ค่ะเนาะ แถวนี้มันจะเป็นโรงงานค่ะ มีโรงงานเยอะค่ะ เป็นพวกส่วนมากที่อยู่แถวนี้ที่เพื่อนเล่าให้ฟังก็จะเป็นพวกทำแบบพวกคัพเค้กพวกแยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำขนมปังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเดินเข้าไปนี่หอมมากเลยค่ะแถวนี้ บิเดียเห็นเรือหรือเปล่า นี่ค่ะ รถจอดเต็มเลยค่ะ อันนี้ตรงนี้ก็เป็นรถพนักงานค่ะ รถที่จอดรถยนต์ของพนักงานที่บริษัทที่กิฟทำนี่แหละค่ะ เห็นเรือไหมลูก ระวังตกน้ำเด้อ <laughs> เออเขามีอยู่สองที่ค่ะ ก็จะมีออโต้สึก็จะอยู่ฝั่งโน้นค่ะ เดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วเขาก็จะย้ายมาเนี่ยค่ะกำลังก่อสร้างเลย นี่แหละค่ะ ก็เลยพาทุกคนเดินมาดูค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆแถวบ้านนี่แหละค่ะเนาะ บิเดียเห็นไหมบริษัทมามาที่ทำงานน่ะ เออ
Steen.
โอ้ยอันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
Is zand.
อันนี้เป็นไอ้นี่เหรอ เป็นหินค่ะ นี่เขาขนหินมาค่ะเนี่ย นี่ขนหินมาจ้ะ ขนเป็นเรือค่ะ เรือบรรทุกหินเนาะ เออ สเตนวิเดียระวัง ระวังตกนะ คะ
Zand, daar ook zand.
โน่นค่ะ
Steen en zand. Ja.
เออ โน่นจะตรงหลังคาสีแดงๆนั่นเลยค่ะ ที่กิฟไปทำค่ะ เข้าไปทำเนาะ เนี่ยเขากำกำลังสร้างอยู่ ก็ยังไม่เสร็จค่ะ ปีโน่นเลยค่ะ ปีปีหน้าค่ะ เห็นโมนาบอกว่าปีหน้าปีพศ สองพันยี่สิบห้าค่ะ ก็เสร็จค่ะ ประมาณกุมภาค่ะ เข้าไปก็จะมีโรงงานค่ะ โรงงาน โรงงานเต็มเลยค่ะ ฝั่งโน้น นี่ก็จะอ้อมไปแถวนี้จะเป็นโรงงานค่ะ แล้วก็ ที่จอดรถจักรยานก็อยู่ขวามือค่ะ ตรงรถสีแดงๆนั่นค่ะขาวๆแดงๆที่เราเห็นเนี่ยค่ะ ช่วงนี้เขาก็ทำงานกันค่ะ ก็มีสองกะค่ะ คนเข้ากะไอเช้าก็ตีเออเข้าตีห้าก็เลิกบ่ายสองจ้ะ เลิกบ่ายสองคนเข้าบ่ายสองก็เลิกสามสี่ทุ่มค่ะห้าทุ่มแล้วแต่ค่ะ แล้วแต่งานเสร็จค่ะ นู่นเลยจ้ะกิ๊บก็ไม่ไม่ได้เดินไปตรงโน้นแล้วค่ะเนาะก็แค่นี้ทุกคนก็เห็นแล้วค่ะเนี่ยหลังคาแดงๆเนี่ยค่ะ เออแล้วก็นี่ค่ะเขากำลังก่อสร้างกันค่ะเนาะ ก่อสร้างก็จะย้ายมาอยู่ด้วยกันค่ะเขามีสองที่เขาก็จะย้ายมาปีหน้าค่ะมาอยู่ด้วยกัน เออ วิทยาเห็นไหม สูงมากเลยค่ะ นี่ค่ะเขาจะทำไอ้นี่ค่ะแซนด์วิชค่ะแบบนี้ค่ะ นี่ขนมปังเนี่ยค่ะแซนด์วิช นี่สี่ยูโรสิบห้าเซนต์ค่ะ แล้วก็มี wrap เนี่ยค่ะกิ๊บก็ทำ wrap แบบนี้แหละค่ะ อันนี้ก็สี่ยูโรสิบห้าเซนต์ค่ะเนี่ย พันเป็นม้วนแบบเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะเขาก็มาวางขายตามสถานีรถไฟค่ะ ตามร้านอัลเบิร์ตไฮค่ะ นี่ก็มีหลายแบบเลยค่ะ มีหลายรสค่ะ นี่ก็เป็น wrap ค่ะ แล้วก็มีแซนด์วิชค่ะ เยอะมากเลยค่ะ อันนี้ก็อันละสี่ยูโรสิบห้าเซนต์ค่ะ ก็จะเป็นไก่มะเขือเทศใส่ผักอย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละค่ะ ก็วางขาย อันนี้วางขายที่ อันนี้ค่ะ ร้านอัลเบิร์ตไฮค่ะ นี่ อันนี้จะเป็นเบคอนไข่ค่ะ เบคอนแล้วก็ใส่ไข่ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเบคอนใส่ไก่ค่ะ นี่แหละค่ะ ก็ขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะเนาะ นี่แหละค่ะกิ๊บก็ถ่ายให้ทุกคนดูค่ะว่า ในโรงงานเขาทำแบบนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้เขาก็ทำขายค่ะ ก็แพ็คขายเหมือนกันค่ะเนี่ย เป็นพวกซอสเพสโต้ค่ะ แล้วก็เนี่ยแหละค่ะ สลัดเอาไว้กินกับขนมปังค่ะ อาหารฝรั่งค่ะ นี่จ้ะอันนี้ขายที่อัลเบิร์ตไฮค่ะซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ นี่ค่ะ ขนมปังแบบนี้เขาก็ทำขายค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่าไม่ใช่แผนกที่กิ๊บอยู่ค่ะนี่ อันนี้ก็ทำขายส่งซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้เราก็พากันมานี่เลยจะมาเดินเล่นค่ะ กิ๊บก็เลย
ฝนตก
ฝนตก <laughs> ก็เลยพาทุกคนมาไอ้นี่ค่ะมาดูที่ทำงานค่ะเนาะก็เป็น อู่ข้าวอู่น้ำของกิ๊บค่ะที่เนเธอร์แลนด์จ้ะก็กิ๊บก็ทำมาเกือบจะเจ็ดปีแล้วล่ะค่ะที่นี่ค่ะกิ๊บก็อยู่ที่เนเธอร์แลนด์มาแปดปีจะเก้าปีแล้วค่ะเนาะก็ทำงานที่นี่แหละค่ะ ก็อันนี้ค่ะ ตอนนี้ค่าแรงขั้นต่ำที่เนเธอร์แลนด์ปีนี้เขาก็
Nee, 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 staan.
ให้เอ่อชั่วโมงหนึ่งสิบสามยูโรยี่สิบเจ็ดเซนต์ค่ะ ตอนนี้ก็ขึ้นเป็นชั่วโมงละห้าร้อยกว่าบาทบ้านเราค่ะ เพราะว่าค่าของใช้อะไรก็แพงค่ะที่เนเธอร์แลนด์ค่ะ ทุกที่เลยค่ะ ไทยแลนด์ก็แพงค่ะ <laughs> แพงไปกันทุกที่เลยค่ะ ก็นี่เลยค่ะ ก็เลยพาทุกคนมาชมเนี่ยนะคะ บรรยากาศค่ะเนาะ ก็แถวนี้มันก็มีโรงงานค่ะ โรงงานเต็มอยู่เต็มเลยค่ะ ก็โชคดีค่ะ กิฟก็ไอ้นี่ค่ะเอ่อบ้านค่ะ ก็อยู่ใกล้ๆแถว โรงงานก็เลย
Nee, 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 nee.
ไอ้นี่ค่ะ มีที่ทำงานค่ะ อยู่ใกล้บ้านก็โชคดีไปค่ะเนาะ ก็ อยู่ในเมืองมันก็ไอ้นี่ค่ะ มันหางานง่ายกว่าที่เอ่ออยู่ชนบทค่ะ ถ้าเราอยู่ตามหมู่บ้านอยู่ข้างนอกเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะหางานยากค่ะ หางานยากขึ้นค่ะ ต้องขับรถเข้ามาในเมืองค่ะ ก็ต้องมาหางานทำในเมืองค่ะ แต่ของบ้านกิมนี่ก็ถือว่าโชคดีค่ะ มาอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ก็ มีงานทำไปเรียนหนังสือก่อน แล้วก็มีงานทำค่ะเนาะก็มาหาสมัครงานเนี่ยแหละค่ะ ก็ได้มาทำงานมีรายได้ค่ะ พอพาบิเดียไปหาซื้อปลาทอดที่ตลาดค่ะ ก็เลยพาทุกคนเนี่ยค่ะ มาชมค่ะ ที่ทำงานค่ะเนาะก็เป็นบริษัทก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กค่ะ ขนาดกลางค่ะ พนักงานของเขาก็ ก็กิฟก็ไม่รู้อะค่ะว่ามีกี่คนแต่แผนกที่กิฟอยู่ก็สองสามร้อยคนค่ะเนาะก็เดี๋ยวเราก็จะพากันเดินกลับบ้านแล้วค่ะ เพราะว่าอากาศก็หนาวค่ะ มือก็ <laughs> เย็นใส่ถุงมือค่ะวันนี้ไป We gaan even terug naar huis นี่ค่ะ พากันเดินออกมาแล้วจ้ะมาดูน้ำแข็งค่ะ พาบิเดียมาดูน้ำแข็ง โอ้ยมีนกด้วยบิเดีย นกไอ้นี่ค่ะโน่น
Meer?
อยู่บนน้ำแข็งเลยค่ะ ฮัลโหลอุ้ยอุ้ยโอ้โอ้โอ้คลาสนะป้าป่า
Oh.
มันลื่นนะน้องบิเดียมันลื่นค่ะ What is the name van die vogel?
Meerkoet.
Meerkoet เดี๋ยว
Nederlandse naam.
ขอซูมดูก่อนค่ะ
Zie je, ijs.
โน่นค่ะเดิน
Ze zijn aan het schaatsen.
โอ้ย
De meerkoet zijn aan het schaatsen.
<laughs> โรเบิร์ตบอกว่ากำลังเล่น ice skating อยู่ค่ะ
IJskating. Ja,
เฮ้ยหนาวค่ะเนาะ
kom maar dan.
นี่ก็นี่แหละค่ะ เป็นบริเวณโน่นค่ะเนาะโน่นค่ะ มองไปก็เห็นไอ้ที่เขากำลังสร้างไอ้ เนี่ยค่ะ ที่ทำงานค่ะ ที่เขากำลังสร้างโรงงานอยู่ค่ะเนาะต่อเติมค่ะ ต่อเติม พวกกิฟก็พากันเดินมาจากตรงโน้นค่ะ โน่นค่ะ พากันเดินมา ข้างหลังหมู่บ้านที่กิฟถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะคะ ก็เลยพากันเดินเนี่ยค่ะ มันก็จะอ้อมมาค่ะ อ้อมมาที่สวนไอ้เนี่ยค่ะ ที่สนามกีฬาเหมือนเดิมค่ะ <laughs> เราบอกว่านกเยอะมาก โน่นค่ะ เยอะมากจริง ๆ ค่ะโน่นทั้งน้ำแข็งแล้วค่ะเนาะ เออ อากาศสามองศาค่ะวันนี้ เริ่มจะละลายแล้วล่ะค่ะ ค่ะก็เลยพาทุกคนมาเดินมาชมด้านหลังค่ะ เนเธอร์แลนด์ถึงจะได้ค่าแรงขั้นต่ำแพงก็ค่าใช้จ่ายก็แพงเหมือนกันค่ะเนาะ ก็ถ้าเดือนหนึ่งยังได้ค่าไอ ได้เงินเดือนสองพันห้าร้อยยูโรหรือสองพันสามพันแล้วแต่ค่ะ แล้วแต่คนเนาะ ว่าเขาทำงานอะไรเออทำกี่ชั่วโมงค่ะ ถ้าใครทำงานหลายชั่วโมงก็ได้ตังค์เยอะแหละค่ะ ถ้าใครทำน้อยเหมือนกิฟนี่ก็ได้น้อยแหละค่ะ <laughs> กิฟก็ทำอาทิตย์หนึ่งสองวันเองค่ะ <laughs> นกไปแล้วบิเดียบอกจ้ะ เออเพราะว่าถ้าได้สมมุติได้ค่าไอ้เงินเดือนได้สองพันยูโรเนี่ยค่ะ ก็ไหนจะจ่ายค่าบ้านค่ะ ถ้าอยู่คนเดียว Voorzichtig voorzichtig บิเดีย voorzichtig กลัวบิเดียลื่นล้มค่ะ ลื่นลงไป ได้เงินสองพันยูโรต่อเดือนอย่างเงี้ยค่ะ สมมุติอยู่คนเดียวเราก็ต้องมาจ่ายค่าไอ้เนี่ยค่ะ ค่าเช่าเดือนหนึ่งอย่างต่ำก็แถวเนี้ยค่ะเก้าร้อยถึงพันสองร้อยยูโรเลยค่ะ ก็เดือนหนึ่งนี่ก็ สามหมื่นห้าสี่หมื่นห้าหมื่นเลยค่ะ แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ความกว้างความ ไอ้นี่ของอพาร์ตเมนต์ค่ะ แล้วก็ อยู่ในเมืองหรือว่าอยู่ข้างนอกค่ะ เออไหนจะจ่ายค่าประกันอีกค่ะ ต่อเดือน ตอนนี้ก็ขั้นต่ำก็ไม่ต่ำกว่าห้าพันบาทต่อเดือนค่ะ รายไอ้รายได้เยอะรายจ่ายก็เยอะเหมือนกันค่ะเนเธอร์แลนด์ ถ้าทำงานคนเดียวนี่ก็หนักหน่อยค่ะ ต้องช่วยกันค่ะ อ่าต้องมาทำงานก็ต้องมาช่วยกันค่ะ ช่วยกันสองคนก็จะดีกว่าค่ะ นกเยอะมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนดูนกก่อนค่ะ เออบิเดีย Meer goed อันนี้ meer goed ภาษาไทยแปลว่าอะไรคะเนี่ยฮัลโหลหนาวไหมคะ ฮัลโหลบิเดียหนาวไหม บิเดียมันจะล้มลูกมันจะตกน้ำ <laughs> ค่ะวันนี้กิฟก็พาทุกคนชมนี่แหละค่ะ บรรยากาศแถวบ้านเนี่ยค่ะ เดินออกกำลังกายแล้วก็ไปดูโรงงานที่กิฟทำงานค่ะเนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ก็วันนี้ก็เริ่มฝนตกแล้วค่ะ เดี๋ยวกิฟก็จะพาน้องบิเดียกลับบ้านก่อนค่ะ เออ น้องบิเดีย even bye bye zeggen ก่อนลูก bye bye คุณลุงคุณป้าค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อน อะไรลูก bye bye ค่ะสวัสดีค่ะ
Bye bye. สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Mama.
<laughs> คุณโจ